นี่ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาต่อนะเราจะลงไปเล่นน้ำต่อแล้ว กระเป๋ามาใช่ไหมแม่ ดูสิ กระเป๋ามาพร้อม ไป ลงลิฟต์ ไปตอนนี้เราก็ลงจากลิฟต์มาแล้วนะ เดี๋ยวเราเตรียมจะไป เล่นสวนน้ำกัน แต่ฝั่งนี้เป็นสระน้ำนะเราไม่ได้จะมาเล่นสระน้ำเราจะไปสวนน้ำ ไป
ระวังร่วง
ระวังร่วงนะเดินนาที เตรียมไปเล่นสวนน้ำกันอีกครั้ง
ตาไปแล้วเดี๋ยวจะปิดไปสวนน้ำ
ใช่ ถ้าเราเดี๋ยวผมจะรีวิวสวนน้ำแล้วก็ เดี๋ยวเตรียมเดี๋ยวมาเจอกันต่อ ลงมา นี่ตอนนี้เราก็อยู่ที่เส้นทางการไป สวนน้ำ ไปเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะ เฮ้ ไป ไปกัน ตอนนี้กี่โมงแล้วแต่ยังไม่รู้เลย ไปกันต่อ มา นี่แล้วไป เตรียมจะเข้าสวนน้ำไปตอนนี้เราก็เตรียม ตอนนี้ผมใส่เสื้อทับชุดว่ายน้ำมาแล้ว เย้ ไป สวนน้ำ นี่ วิวตามทาง นี่เรามาต่อ ไปก็เป็นร้านของฝากนะ ขายของได้ด้วยนี่มี roller coaster ระวังพื้นลื่นไป ไป อ๋อเขามีกระเช้าขึ้นเราเดินมาต่อแล้ว ถึงนี่แล้ว
เอาของมาไว้ตรงกลางดีกว่า
ตอนนี้เราก็มาจากสระน้ำเรียบร้อยจะมาขึ้นรถไฟแล้ว รถไฟจะไปโคราช มา เตรียมไปขึ้นรถไฟกันไปแล้ว รถไฟออกแล้ว เตรียมไปกัน โว้ ปูดปูด ชักกระชักชักกระชักปูนปูน
ปาดปาด
Punnpun
ขึ้นรถโมโนเรล
ปูนปูน
ปัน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 พ่อพ่ออุ๊ยอ่ะ
ป้าถึงนี่แล้วรถไฟ
กดเดี๋ยวพ่อกดก่อนนะ
กด
จะได้ภาพครอบได้ได้ได้ เขากดเดี๋ยวอ่ะ
วิว วิวยามเย็น ที่โรงแรมพัทยาปาร์คบีชรีสอร์ทนะ
อะไรแล้ว
ทุกคน รถไฟกำลังเลี้ยว
คุณคุณหันไปก่อนลูก
ไปโอ้นี่ตึกอาหารตอนยามเย็นมีชิงช้า
อ่า
กระเช้าด้วย นะ แถวๆนั้น
วิวมันไม่ค่อยมี ไม่เป็นไร อ่ะ หนึ่งสองสาม
ตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไร บรรยากาศ
เดี๋ยวต้องรอไปนู่นตรงใกล้ทะเล
ใช่เดี๋ยวใกล้ทะเลวิวจะสวยนี่ตอนนี้เราก็อยู่จากที่ที่เราออกมาจาก สถานีรถไฟนะ นี่เป็น หน้าต่างรถไฟ
อ๋อเขาเอามาตัวเดียว อันนี้มันเป็นเขาเขียนว่าภรรยาไดโนเสาร์คิงดอมตรงโน้นไง
ตรงนั้นก็จะเป็นพวก เครื่องเล่นที่เราจะมาเล่นพรุ่งนี้ตอนเช้านะ
ได้
นี่จุดนี้ที่เราจะมาเล่นกันพรุ่งนี้นะ
อ่าโอ้
ส่วนแถวๆนี้ นี่อันนี้
สวยไหมคะ
เราจะมาเล่นอันนี้พรุ่งนี้
มันดอกไม้จิก
ดูสิ
นะต้องจับก่อนพ่อจะให้หนูจับปะล่ะ พ่ออยาก
พ่อว่ามันดอก
เครื่องเล่นอันนี้เดี๋ยวจะได้เล่นพรุ่งนี้
ถามเลยพ่ออยากรู้ว่าเดี๋ยวหนูพิสูจน์ให้นะ สิบวันเหรอหรือยังไง
นี่จะเป็นต้นไม้
อืม
นี่บรรยากาศแถวสวนน้ำมองจาก วิวสูง ว้าวสลิงด้วย สวนน้ำ นี่รถไฟมาถึงนี่แล้ว ถึงริมวิวริมทะเล วิวสวยๆ
โอ้วิวสวย
โอ้
ก่อนนะปัง
พระอาทิตย์
ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว
ว้าว วิวริมทะเล มีสนามวอลเลย์บอลด้วย เขาเล่นเทนนิสกัน ทะเล
มาถึงยอดมะพร้าวเลย
ใช่
โอ้ยนกเลยนี่ดูหนูหนูหนู
โอ้ โอ้
หนูกระรอกเฮ้ยกระรอกกินนี่
มีท่าเรือ ว้าวตรงนี้ภาพก็จะมัวๆหน่อยนะเพราะมันเป็น กระจก เป็นกระจกอันนี้จะเป็นรู อันนี้เป็นกระจก ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงสถานีแล้วจะถึงแล้ว
ยังไม่ถึงอันนี้เป็นสวนน้ำ
อ้าว
ยังอยู่ข้างหลังสวนน้ำอยู่เลย
ตรงนี้ไม่ใช่นี่คือสถานี แต่เป็นเอ่อ อะไรนะ พี่หมา หมา
หมาลอยฟ้า
สุนัข ก็ค่ะ ตอนนี้เราใกล้ถึงที่จอดรถไฟแล้ว นี่เราจะถึงสถานีแล้ว รถไฟมีล้อด้วย ล้อรถรถไฟล้อรถ กำลังจะจอด จอดแล้ว รอ
เดี๋ยวหยุดก่อนหยุด
ปะ เดี๋ยวจะลง ลงแล้ว
อ้าว
นี่บรรยากาศโรงแรม <laughs> ทางลง ลงไป ทางนี้
ไม่ใช่สายเป็นไอ้นี่เขามาอุดไหม
คืออะไรอะ
เขามาอุด
หลังคาบ้าน อุดอะไรไม่รู้ไปเดี๋ยวจะลงบันได
ใช่เป็น
อ๋อ นี่เราก็ลงมาจากสถานีรถไฟเรียบร้อยเดี๋ยวจะไปขึ้นห้องพักกันแล้ว
ระวังรถนะระวังรถนะรถไฟรถไฟ
มีรถมา มองซ้ายมองขวา ไม่มี ไปเลย น้ำอะไรขอ นะขอดูดดูดนะ
รถมาเร็ว
ขอ ดูดน้ำหน่อย
นู่นไปล็อบบี้นู่นไปทางนู้นนู่นทางแม่นู่น
ไปทางนี้ เมื่อกี้รถมา ไป
ที่นี่มันมีลูกโซ่
เราจะขึ้นไปบนล็อบบี้ใช่ไหม
อย่าไปกำลังสบายสบายทุกคน
ทักทายกล้องหน่อย
หนาวแล้ว
หนาว เมื่อกี้เพิ่งไปเล่นสวนน้ำมา ขึ้นไป ไปนี่เราก็ขึ้นบันไดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปขึ้นลิฟต์ เตรียมไปขึ้นลิฟต์กัน นี่ตอนนี้เรารอลิฟต์มา
ไม่ข้ามไปไม่มีใคร
ลิฟต์กำลังจะมาแล้วแต่ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ไปตอนเมื่อกี้เราก็ขึ้นลิฟต์มาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเข้าห้องกันแล้ว แล้วห้องที่
เอากุญแจลงนั่นแหละเขาไม่ได้เข้าห้องเลย วิ่งหนาว
เอ่อหนึ่งหกสองหนึ่งหกสองหนึ่งอันนี้หนึ่งหกสองศูนย์ อันนี้เนี่ยห้องห้องเราหนึ่งหก สองหนึ่ง
เชิญค่ะไปเลยเข้าห้อง
เร็ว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 จะดัง
ไป
เข้าไปเลย
ถึงแล้วไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนชุดแล้วก็จะ ไป หาอะไรกิน แม่เราจะไปหาอะไรกินที่ไหนกันนะ แถวนี้โอเค ไว้เจอกันตอนผมไปหาของกินนะ บาย